ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อันนี้คนเกิดปีเสือนะคะ ใครที่เกิดปีเสือหนึ่งนะคะ อยากมั่งคั่งร่ำรวย อยากมี พวกพ้องไว้อยู่ไว้ที่บ้านนะคะ ก็ต้องหา หนึ่งลักษณะเสือที่อยู่บนกองเงินกองทองค่ะ เพราะว่าเสือที่อยู่บนกองเงินกองทอง เงินทองเกื้อหนุนคนที่เกิดปีเสือนะคะ ซึ่งเสือห้าปากความหมายว่าใครอย่ามาเหยียบมาย่ำเงินทองของฉันนะ ใครที่เกิดปีนี้ก็สามารถไปหาได้ ที่เขาทำพิธีแล้วนะคะ ส่วนใครที่หาลักษณะแบบนี้ไม่ได้ก็คุณไปหาเสือตุ๊กตามา ที่ ไม่ได้อยู่บนกองเงินกองทองก็ได้ คุณก็ไปหาเออ หวยใบ ใบหวยรัฐบาลไทยนะคะ ที่มีเช็คปอร์ตอะไรเงี้ย หรือ ที่เอ่อหวยชุด สิบใบห้าใบก็ได้นะคะ มาแปะไว้ที่ ตัวเสือนี่เองนะคะ หมายถึงว่ามั่งคั่งร่ำรวยเหมือนกันนะคะ อันนี้เสือ อยู่บนกองเงินกองทองนะคะ ได้ผ่านทำพิธีมาแล้วนะคะ ผ่านการทำพิธีมาแล้ว ซึ่ง แน่นอนน้ำหนักหรือว่าความ ขลังมันก็อาจจะแตกต่างจากเป็นตุ๊กตาก็ได้ แต่ ที่ง่ายๆนะคะ คนไทยที่อยู่เมืองไทยก็สามารถที่จะ เช่าตุ๊กตาเสือไว้ได้นะคะ ใครเกิดปีเสือนะคะ อย่าลืมนะจ๊ะ หนึ่ง ทำวันของตัวเอง เช่น วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ จัดไปไปหามาไว้เพื่อ เพื่ออะไร หนึ่ง มีพวกมีพ้อง อย่างเช่นว่า พี่น้องมีหลายคน แล้วก็ต่างคนเกิดปีไม่เหมือนกัน ถ้าคุณไปหาลักษณะเสือ ตุ๊กตาเสือที่ป่านการหลอมการทำพิธี มาแล้วก็จะ มีพลังมากขึ้นนะคะ จัดไปนะคะสำหรับ เคล็ดลับนี้นะจ๊ะ เฮงเฮงปังปังนะคะ สาธุค่ะ